เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ขอนำทุกท่านเข้ามากราบไหว้พระณวัดเก่าแก่โบราณอีกวัดหนึ่งของนครลำปาง ชื่อว่าวัดไชยมงคล หรือว่าจองคา เดี๋ยวเข้าไปดูวัดข้างในกันนะครับเป็นศิลปะโบราณเก่าแก่มากเลยครับ ครับด้านบนนี้เป็นสถาปัตยกรรม ศิลปะล้านนา หรือสมัยพม่า เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเนาะเป็นจะไง ขึ้นไปดูข้างบนกันครับเป็นยังไงเออ เป็นวัดเก่าแก่นะตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานแล้วครับ เก่าแก่มากเนาะ ทำด้วยไม้ ครั้งแรกทำด้วยไม้มุงด้วยหลังมุงด้วยยักคา หรือชื่อว่าวัดจองคา จองไปว่าวัด คาไปคำไปว่าคาวัดจองคา ครับก็ขอเชิญทุกท่านกราบพระประธานบนวิหารนี้นะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ ติดตามชมคลิปเนาะขออนุโมทนาสาธุกับขอพรได้ตามตามจิตศรัทธาของท่าน ขอ บุญญาบารมีหลวงพ่อช่วยอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ ครับด้านนี้เป็นประวัติวัดไชยมงคลหรือว่าจองคานะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็
นี่สถานะเดิมของวัดเลย
มาดูด้านนอกก็เนี่ยเป็น สถาปัตยกรรมสมัยล้านนาเก่าแก่แล้วนะ สลักไม้ครับทีนี้ก็เริ่มชำรุดผุพังไปเรื่อยๆครับ ตามกาลเวลา ซึ่งบริเวณนี้แต่เดิมดั้งเดิมนั้นเป็นแดนประหารนักโทษ แดนประหารนักโทษก็จะมีเก็บ อัฐิ กระดูกของ ผู้ที่ถูกประหารฝังไว้บริเวณนี้ไง ตรงนี้เป็นวัดเก่าวัดร้างนะก็มีพระอยู่รูปหนึ่งหนึ่งรูปเท่านั้นนะ วัดก็กว้างขวางมากเลยกว้างขวางถ้าอยู่รูปเดียวอายุก็มากแล้ว ก็ไม่ได้ มีกำลังพอที่จะเก็บกวาดทำความสะอาดได้เนาะ ก็จะดูแล้วก็จะ ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ซึ่งอยู่กลางเมืองลำปางเลยเนาะก็น่าจะมี ศรัทธาสาธุชนน่าจะมาร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ไว้เนาะเก็บกวาดทำความสะอาดให้ดูดีๆก็ดีสามารถทำได้เนาะสามารถทำได้ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับชมขออนุโมทนาสาธุขอบบุญใดที่ทุกคนทุกท่านปรารถนาขอจงสำเร็จสมปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด